นั่น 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 เห็นเปล่า นั่น นั่น เอาแล้วครับผม โอ้ โน่น นั่น บอกแล้ว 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 เอาครับผม ทอดซุ่มครับ ทอดซุ่ม อุ้ย ปลา อุ้ย เบา อุ้ย อุ้ย ปลาเยอะครับ ปลาเยอะ เอ้า ท่านผู้นี้ก็บ่เตรียมการนี่เดี๋ยวนี้ นั่งเสืออยู่ปานฤาษีเด้บัดนี้ แค่แหข้างแหหยังเนาะ เอาครับ คนทอดครับผม ปลาหลายครับ ปลาหลาย ขึ้นดีครับ จั๊วะ โอ้ย สวยงาม อิหยังคือแล่นอยู่ข้างนอกคุณวะ สวยงามครับ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง นี่ ปลาเยอะนะ เฮ้ย มันยังไม่ออก
บ่ออกเด้
เฮ้ย นั่น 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 เห็นเปล่า นั่น นั่น เอาแล้วครับผม โอ้ โน่น นั่น บอกแล้ว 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 ออกแล้ว แหมันแข็ง
อาจารย์ มันบ่เข้าเผาที่ ซุ่มนั่นน่ะ
นี่ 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 น้ำไหลแรงเลย
โอ้ ตื้นนี่หว่า
เห็นไหมเนี่ย ปลาบ่เข้าเผาสักหน่อยอ่ะ
เนี่ย เผาไม่มีอ่ะ
เออ
จริงๆ มันต้องวิ่งเข้าเผาลูก บ่เข้าเอา โห ตรงนี้น้ำยังแค่นี้อยู่เลย แล้วน้ำแค่หัวเข่าเลย ตายแล้ว
เข้านี่ก็ได้คุ้มนั่นน่ะ ตรงนั้นแหละ อ๋อ นี่ 2 โล
โธ่ ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย จะโยนขึ้นมาทำไมเล่า
เคลื่อนออกไปอีกได้บ่วะอาจารย์
เวลาเราดึงแหไง แหมันตึง โอ้ อะไร คูณเป็นพิกัด แกมาใส่หรือมันปลิวมาเนี่ย
ไม่ได้ใส่
<laughs> ก็มันอยู่ใต้
นึกว่าอาจารย์เนี่ย ผมจะมาใส่ทำไม มันบ่เข้าเผา
ไม่เข้าหรอก แหมันแข็ง ถ้าคือแหปากดำๆ น่ะมันติดแล้ว แหอ่อนมันพัน อันนี้มันชนแล้วมันก็กลับ
น่ะ อายุ 9 ขีด
โอ้โห ไอ้เหี้ย
เอากับมือสมัครเล่น
เอาไม่ให้มันเข้า
ใช่ไหมผู้เชี่ยวชาญ
นี่ลูกอะไรวะเนี่ย นี่เรียกอะไรผู้ใหญ่
นี่ ขณะนี้เราก็ลงมือแล้วนะครับ ต่อไปเป็นการเสียบหลัก
เออ
ของอาจารย์
โอ้ พุ่น ดินเต็มแล้วพุ่นน่ะ มือมับ มือมับ
ดีเลยเนาะ นั่นแหละ ต้องเอาหลักตัวนี้ เออ หลักตัวนี้ไป
ครับ ปักหลักแล้วก็เอาไม้ออก นั่น จั่วจะ จั่วจะ โอ้ ตัวใหญ่ว่ะ นั่น
โอเค ยังปลาบ่เข้าเขาคือหน้าบ้านเขา ปลามันบ่เข้าเขาคือหน้าบ้าน เอาหลักปักไหมล่ะ หรือจะเอาเถาวัลย์ อาจารย์ เอาเถาวัลย์ดึงแนวไว้ไหม
เอ้า ปลาอะไรวิ่งตัวใหญ่เนี่ย ฮะ หลังโผล่น้ำเลยเมื่อกี้
เพี้ยน
โยนใส่ตากล้อง
โทษทีครับ โทษทีครับ นี่
พรานอ้วน พรานอ้วนแห่งอำเภอหยังก็ หนองบัวระเว เออ
บ้านโป่งนคร
เออ ปีนี้ปลาตะเพียนหมดแน่นอนครับ
ลูกศิษย์กับอาจารย์ อาจารย์เขามาฝึกลูกศิษย์ก็เว้าไปนะแม่ โอ้ย บรรยายไปนะแม่
ก็เจ้าตัวเว้า เจ้าเป็นพระเอกเนาะ ข้อยเป็นตากล้องเนาะ
ผมมาฝึกงานกับอาจารย์ เรียนรู้ เผื่อผมตกงานผมจะได้ไปทำอยู่โป่งนครซิตี้
<laughs>
แต่ที่บ้านมันไม่มีกิ่งสะแก ก็เลยต้องเอาต้นมัน อาจารย์บอกว่าต้นมันก็ดี
ปลาไหลครับ ปลาไหลอยู่ โดดดีอยู่ครับ พูดน่ะ
ศิษย์ไม่ได้หว่านนะครับ
ปลาตะเพียนเยอะ ลองไปทำดูครับผม
วันนี้ลูกศิษย์ไม่ได้หว่าน
เหยื่อข้าวเปลือกอย่างเดียวครับ
ให้อาจารย์ผมหว่าน ลูกศิษย์ เมื่อวานนี้หว่านแล้วมันค้างซุ้ม
อันนี้อ่อยกี่ชั่วโมง 3 ป่ะ 2-3 ชั่วโมงครับ
เออ
เป็นบางที่ บางที่ก็ชั่วโมงกว่าๆ แล้วแต่อารมณ์ปลาคือกันนี่เนาะ แม่นบ่ เอามากี่เที่ยวเนี่ยไม้เนี่ย
เที่ยวเดียว
ทำไงอะ มัดลาก
มัดลากเนี่ย
<laughs> หมดแล้วครับ หมดแล้ว
หมดยังอาจารย์ เอาเลย สโลว์เลย เอานี้ ต่อไป
อ้าว ค้างอยู่หลังน่ะ ไปเอาไหม เออ ยกขึ้นก็ได้แล้วน่ะ
ไม่รู้อ่ะ ผู้เชี่ยวชาญ ไม่รู้ครับ
คนไหนอยู่ก็เป็นของเรา คนไหนไม่อยู่ก็ไม่ใช่ของเรา
ทักมามีแต่นั่นบานเลยเนี่ย
เอา เนี่ย อันนี้มันอยู่นี่อยู่แล้วไง
เออ นี่อยู่นี่ อยู่แล้ว เที่ยวเมื่อวาน เมื่อวานน่ะ
ไปแล้วครับ ไปแล้ว เจาะจะ เจาะจะแล้ว
เงียบเลย
ไม่เงียบหรอก
มีกระติกกระตักไหมครับ
ปลาเยอะแยะ
พอได้ แต่อาจารย์ผมบอกว่าพอได้นะครับ เมื่อวานนี้ลูกศิษย์เหวี่ยงแล้วมันค้างโคก ค้างซุ้ม ถ้าวันไหนอาจารย์ไม่มา ลูกศิษย์ก็จะเหวี่ยงเองนะครับ วงเล็บทอดเอง หว่านเอง ซุ้มก็เริ่มหัดปักเป็นแล้วครับ ค่อยๆ เรียนรู้ไป
เนี่ยมันเด้ ปลาโดดดีก็ด้วย เพลามันลึก ชัวร์ พูดอ่ะ ใบไม้
เฮ้ย มันอะไรวะ
เออ เอ้า ทำไมดูมัน
เฮ้ย
กระโดดเยอะแยะเนาะ
เจ๋งเลย
เอ้ย เอา
เจ๋งแล้ว เจ๋งแล้วตะอ้วน
อะไร
เออ ได้ตัวใหญ่เอา เอ้า มันออกได้เหรอ หรือยังไง
ไม่ได้แล้ว
เอ้ยวะ โดดตูมตาม ตูมตาม
ไม่มีร่องออก
เอ้ย พอ พออยู่ครับ พออยู่